เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะผมแทรกจอยนิดเดียว
ค่ะ
เรื่องกลางดึกที่ผ่านมา น่ากลัวนะฮะหลังๆจะเห็นว่าดึกๆไปจับตามปริมณฑลยาบ้ามโหฬารเลยเนี่ย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจนครปฐมนะฮะ แล้วก็สมุทรสาครแล้วก็ภาค 7ปิดล้อมทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งที่อ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาครแล้วก็จับกลุ่มชงหัวแซ่จู ปันปานชาวพม่า กวอดไทแซ่จังแล้วก็เสี่ยวซื่อแซ่เหอ ค้นในบ้านพบกระดาษลังบรรจุผลไม้ลังกระดาษบรรจุผลไม้21กล่องวางอยู่เรียงข้างหน้าต่าง เปิดออกดูแต่ละลังมียาบ้า 85,000 เม็ด รวมทั้งหมด 1,785,000 เม็ด นี่จับกันกลางดึกเครือข่ายภาคเหนือเอามาพักเอาไว้ที่ทาวน์เฮาส์ที่ไปเช่า
ค่ะ
เหมือนเดิมทุกประการ เพราะฉะนั้นตำรวจจับได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมฮะนี่
ล็อตใหญ่เลยนะคะ
ล็อตใหญ่ 1,784,000 เม็ด ที่ต้องเรียกว่านครปฐมใช่ไหม
นครปฐมค่ะ
อ่ะพุทธมณฑลสาย 5นะฮะ อ้าวกลับมาเอ Sixth Sense จะจบแล้วเหรอ
อาทิตย์นี้จบแล้วค่ะเร็วมากเลยนะคะเพราะหลายๆคนกำลังติดเลยแล้วก็เป็นละครที่เรตติ้งดีมากๆเลยของค่ายชลลัมพีนะคะแต่ว่ามีข่าวดีค่ะถึงอันนี้จะจบแล้วนะคะแต่ว่าเขาทำภาคต่อเลยค่ะภาค2เพราะว่า
นั่นน่ะสิฮะ
Sixth Sense เนี่ยเขาสร้างจาก5เรื่องนะคะก็คือภาคแรกเนี่ยสร้างไปแล้ว3เรื่องภาค2ค่ะก็คือเหลืออีก2เรื่องคือเรื่องกรรำพาคือสัมผัส สิ่งของก็จะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกันนาคือได้ยินเสียงวิญญาณค่ะแต่ว่าที่น่าติดตามเลยคือว่า ภาคต่อไปต้องมีพระเอกอีก2คนจะเป็นใครมารับบทบาทค่ะ
อืม
นี่ฮะ โอ้โหนี่สร้างคนใหม่เข้าสู่วงการอีกมากมายเลย
เรตติ้งดีมากค่ะ
อ้าว ไปต่อกันบ้างนะฮะอีกรายการหนึ่งช่อง 3ซึ่งฮอตเหลือเกิน The Voice
The Voice
ได้ข่าวสัปดาห์นี้ปิดฉากรอบ Blind Audition แล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็คือเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะก็คือหลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น battle กันแล้วค่ะก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างทีมนะคะแต่ว่าไฮไลท์ของอาทิตย์นี้คือหนุ่มคนนี้ละค่ะเป็นหนุ่มวัย 41 ปีนะคะคุณหมูณัฐวัฒน์ค่ะที่จะมาโชว์น้ำเสียงนุ่มๆนี่แหละค่ะที่ทำให้โค้ชทั้ง
ความทุกข์ที่มี
4 คนเนี่ยหันกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
มา
และที่ฟังนิดนึงนะคะ
เมื่อคนที่เธอรัก
นี่แหละค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ
เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก
สแตมนี่ฮอตเหลือเกินนะ
อยู่รำไป
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมาย
อ่า
สักเพียงไหน
อ้าว
มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉัน นั้นห่วงใยและอยากรู้
บอยหลับหรือเปล่า
เฮ้ยตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำ
นี่เขาเรียกว่ามี
เคลิ้ม
สไตล์ของตัวเอง
อยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอารมณ์ในเพลงมาก
สิ่งที่ฉัน
น้ำเสียงก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
คอยเฝ้า ดู
ทำเป็นรู้เยอะร้องเป็น
นี่ทุก
ถูก
แต่เขา
คนเนี่ย
แล้วค่ะ
ที่ไหน
<laughs> อีกหน่อยไปนั่งเป็นโค้ชกันเนี่ย
ไม่มีใครร้องเป็นเลย
เหนื่อยไหม
อ้าวดูหอมปากหอมคอแล้วก็มีข่าวดีสำหรับแฟนเรื่องเล่าเช้านี้
ให้พี่เกดเล่าไหมคะ
ค่ะ
ไม่ฮะ เป็นยังไง
ใครที่เป็นแฟน The Voice of America นะคะซีซั่นที่แล้วต้องรู้จักกับสาวคนนี้เลยค่ะที่ได้รองแชมป์อันดับหนึ่งนะคะเดียแฟนตันค่ะเขาเป็น เจ้าของรองแชมป์เนี่ยแหละค่ะเธอจะมาเมืองไทยและที่สำคัญนี่คือมีเพลงฮิตที่ติดชาร์ตทั่วโลกรวมทั้งเมืองไทยด้วยนะคะขึ้นอันดับหนึ่งเลยกับเพลง
อืม
Don't Kick the Chair นี่แหละค่ะ
แล้วไม่น่าเชื่อว่าเธอเจาะจงว่าจะมา ร้องในเรื่องเล่าเช้านี้
บอกวันเลยไหมคะให้คุณผู้ชมติดตาม
บอกได้มั้ง
26 ตุลาคมนี้ค่ะ
อ๋อเร็วๆนี้แล้ว
วันศุกร์ที่ 26 ตุลาคมค่ะเดียแฟนตอมจะมาที่เรื่องเล่าเช้านี้มาร้องเพลงสดๆให้เราฟังค่ะ
นั่นไงคุณเอกราช
เต็มวงเลยใช่ไหมเหมือนนูโวใช่ไหม
ไม่ อันนี้ไม่ทราบ ไม่อย่างนี้น่ารักนี้มาคนเดียวก็พอ
ใช่จริงเขาน่ารักนะ
ใช่ไหม
เสียงเขาก็น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
แล้วเพลงเขาฮิตมาก
อันนี้เนี่ยเขาได้อันดับ2แต่ว่าซิงเกิลเขาฮิตมาก
ใช่ค่ะ
พุ่งชาร์ตอันดับหนึ่งคลื่นวิทยุทั่วโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งในเมืองไทย
คือมีอัลบั้มเต็มก่อนคนที่ได้ที่หนึ่งอะค่ะ
เอา ไปดูฮะวง Big Ass เขาได้นักร้องใหม่แล้วแทนแดกใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณเจ๋ง
แดกไปซ่อมมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ <laughs> คุณเจ๋ง Big Ass ค่ะแต่ว่าคือแกรมมี่เขาก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือว่ามีการแถลงข่าวนะคะแต่ว่าเขาก็ขึ้นตามเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาแล้วเหมือนกันอย่างเช่นมันไก่มาก2ค่ะถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่คุณเจ๋งขึ้นมาเวทีคอนเสิร์ตคนนี้ค่ะที่มาแทนพี่แดกนะคะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าวงเนี่ยเหมือนศิลปินน้องใหม่ที่ต้องรอเวลาในการพิสูจน์แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้แฟนๆเป็นที่รู้จักกันค่ะ
นี่ดังขึ้นมาดูซิใช้ได้ไหม ทำเป็นรู้อีกแล้ว
ต้องใช้ได้สิ เขาเท่นะคะ
คือวงนี้นอกจากเสียงแล้วต้องท่าด้วยนะฮะ
ใช่
แต่เขาบอกแฟนๆก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ เอา เอ๊ะพูดเป็นเล่นเอสุภชัยโดนอะไร
ขโมยขึ้นบ้านค่ะ
อ้าวเหรอ
อุ้ย
เขาโพสต์ข้อความลงไอ
กระเป๋ากระเป๋า
โอ้โหหลายใบด้วย
กระเป๋านี่จะบอกว่าเขาไปที่กระเป๋าด้วยโจรค่ะไปที่ Hermes เลยนะคะแต่ว่าไม่ขโมยกระเป๋าค่ะขโมยบัตรคอนเสิร์ตไป8ใบทิ้งให้พี่เออีก2ใบเผื่อพี่เอจะไปดูกับใคร
ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าชิลมากคืออยู่ในบ้านแล้วก็เดินเล่นรอบสระอะไรแบบนี้ค่ะก็ขโมย
อ๋อ
MacBook ของเด็กพี่เอไปได้1 เครื่อง
โอ้โหบ้านพี่เอย้ายใหญ่อ่ะ
ใช่
อืม
โอ้ยไอสุปเชของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอสุภชัย
แต่ก็เนี่ยคือมีภาพจากวงจรปิดเขาลงอินสตาแกรมด้วยค่ะว่า
ก็เห็นหน้าชัดอยู่เหมือนกันนะคะ
ชัดเลยค่ะว่าใครเห็นชายหนุ่มคนนี้ก็แจ้งจับค่ะ
อ้าวแล้วตกลงยังไงคือไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านค่ะเพราะว่าพี่เอไปที่สุราษฎร์เพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพเมื่อคืนนี้ค่ะ แล้วก็เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอ้าแปลกนะเอา MacBook ไปเครื่องหนึ่งบัตรคอนเสิร์ต8ใบ
ไม่เอา Hermes ไป
ไม่เอา Hermes
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ฮะ
จนไม่ใช่
แสดงว่าไม่รู้ว่าบ้านเอหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
หรือกลัวจะทำร้ายจิตใจ
ซึ่งกระเป๋าว่าอยู่ในรถนะคะ
ค่ะ
เขาไปเปิดรถแล้วก็เอาบัตรจากกระเป๋าในรถ
เห็นกระเป๋าทุกอย่างแต่ไม่เอา
ใช่
อะไรกันเนี่ย
ก็ดีแล้วค่ะเอาไปแค่นี้
อ่ะ และเราไปดูเรื่องของเมพิชชนาธฮะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเจอคุณเมย์ค่ะที่งาน Listen Monster ค่ะที่เปิดตัวน้ำหอมไปคือเขามีข่าวกับคุณเอมี่ค่ะว่าอาจจะเป็นเกาเหลาคู่ใหม่ในวงการค่ะเหตุเกิดจากเรื่องไฮโซปาล์มธนดนะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณปาล์มก็ดูสนิทสนมกุ๊กกิ๊กกับคุณเอมี่มรกตแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งก็มีข่าวว่าเขามาศึกษาดูใจกับคุณเมย์พิชชนาธหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะทำให้สองสาวนี้เป็นเกาเหลาคู่ใหม่ในวงการหรือเปล่านะคะซึ่งคุณเมย์เขาออกมาพูดแล้วค่ะว่าไม่มีอะไรกันจริงๆเป็นเพื่อนกันและระดับอย่างเมย์ทั้งสวยและรวยมากไม่จำเป็นต้องแย่งผู้ชายของใคร มีเสียงสัมภาษณ์คุณเมย์ด้วยค่ะ
ดุไหม
เราก็ยังคุยกันดีอยู่เลย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีข่าวในลักษณะนี้ออกมาแล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวอะค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าพวกเราเนี่ยสวยและรวยมาก
สวยและรวยมาก
ไม่จำเป็นต้องแย่งผู้ชายอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่มีคนนี้ก็มีคนอื่นนะคะ ผู้ชายมีอีกเยอะมากค่ะ และที่ทุกวันนี้ยังไม่แต่งงานไม่ใช่ไม่มีใครขอค่ะ แต่เราเลือกเยอะค่ะ บอกชัดๆเลยค่ะว่าเรามาตรฐานสูง ค่ะ ฉะนั้นผู้ชายคนเดียวไม่มานั่งทะเลาะกับเพื่อนแน่นอนค่ะ
คุณจอยฮะของคุณเป็นยังไงฮะ
ค่ะสวยและรวยมาก เหมือนเมย์เลยอะไรคะ
ของคุณเป็นยังไงครับคุณจอยครับ
แล้วก็มาตรฐานสูงค่ะ แล้วก็มาตรฐานสูงค่ะ
คลำนิดได้ไหม
อะไรนะคะ
คลำสักนิดนึง
มันอยู่ที่จิตใจค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยเหรอรูปลักษณ์ภายนอก
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะ
นิดนึงก็ได้ค่ะดูนิดนึง เปลี่ยนใจ
เอาละฮะ เราปิดท้ายกันนะฮะท่านผู้ชมฮะเรียกว่าเริ่มเข้าสู่บรรยากาศหนาวอย่างที่เราเริ่มต้นรายการเพราะฉะนั้นไปดูภาพล่าสุดเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดเลย ว่าหนาวแล้วหมอกลงยังไงปิดท้ายรายการนะฮะลองดูภาพนะฮะนี่ฮะ
โอ้หมอกหนาจัดเลย
กำลังบอกว่าหนาวแล้ว
เลย
นี่ฮะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ